วิสาหกิจชุมชนเกษตรแปรรูปผลผลิตเกษตรบ้านเหนือรวมน้ำใจ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ผลิตภัณฑ์หลัก น้ำพริกสำเร็จรูป กระบวนการที่ต้องการปรับปรุง คือการปอกเปลือกกระเทียม แนวทางการพัฒนาและนำเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะไปประยุกต์ คือการออกแบบและพัฒนาเครื่องจักรสำหรับการปอกเปลือกกระเทียม การออกแบบเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ปอกเปลือกกระเทียม สำหรับวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปรรูปผลผลิตเกษตรบ้านเหนือรวมน้ำใจ ตำบลปากน้ำสวรรคโลก เพื่อให้มีระบบที่สามารถทดแทนการทำงานแบบเดิมที่ใช้อยู่ เทคโนโลยีที่นำไปประยุกต์ใช้ เครื่องปอกเปลือกกระเทียม หลักการทำงาน หนึ่ง วัตถุดิบที่เป็นกลีบกระเทียม จะถูกป้อนเข้าสู่กล่องบรรจุ และทำการปิดฝาก่อนการทำงาน สอง ปั๊มลม จะปล่อยลมเพื่อเข้าสู่กล่องบรรจุกระเทียม เพื่อให้มีแรงดันสำหรับเป่าเปลือกออกจากกลีบกระเทียม สาม ผู้ปฏิบัติงานจะทำการโยกกล่องบรรจุ เพื่อให้มีการเคลื่อนที่ เพื่อสลับตำแหน่งของกระเทียมภายในกล่อง และช่วยให้เปลือกแยกออกจากกระเทียมได้ดีขึ้น สี่ ถุงตาข่ายภายนอกกล่องบรรจุ จะทำหน้าที่รับเปลือกกระเทียมที่ถูกลมเป่าออกมาจากกล่องบรรจุ
อ่ะเครื่องปอกกระเทียมนะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆเลยครับอันดับแรกให้เราต่อสายครับเข้าที่ปั๊มลม ดันเข้าไปเลยนะครับ อ่ะทีนี้เราก็เปิดวาล์วนะครับเปิดให้สุดเลยก็ได้ครับ เปิดวาล์วให้สุด
อืมค่ะ
แล้วเราใช้วาล์วตัวนี้ในการเปิดลมนะครับในการทำงานนะ สำหรับกระเทียมนะครับที่ใช้ ก็ประมาณสักสามกำมือนะครับง่ายๆเลย อ่ะทีนี้เราก็ปิดฝา ปิดฝานะครับเสร็จแล้วเราก็เปิดลม โยกโยกมันนิดนึงนะครับ ช่วย
อ๋อมันเป่าเปลือกเป่าเนื้อออกไปด้วย
ใช่ครับ มามาฝั่งนี้ครับ
เหมือนเนื้อก็หลุดติดออกไปด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ก็ มันใหญ่ไปหน่อย อันนี้มันใหญ่ไปหน่อย
อ๋อ
ติดเดี๋ยวเราไปเก็บเดี๋ยวเราก็เก็บมาได้ครับ
อืม ตัวนี้ขันออก
ไม่ไม่มีซิป
มีซิปครับ
อ๋อค่ะ ใส่ตะกร้านี้ไว้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแยก
มือมันเนี้ย
ได้ประมาณพัน
สี่ถึงห้ากำมือ
ครับ อืม
ก็ธรรมดาเลย
ใช่เอากลับไปได้ครับใช่ครับ
กดลงครับ กดสุดเลยนะครับ
กดสุดแล้วครับ
ประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณ
ประมาณ
สามสิบวิ
ใช่ประมาณ
หรือ อ่า
นับสักสิบก็ได้ครับโยก
อ๋อ
สักสิบครั้ง อ่าใช่ คือจังหวะที่เราโยกเราอาจจะโยกเยอะไปหน่อย อ่า โยกนิดเดียวก็ได้ครับไม่ไม่ไม่ต้องลงไปเยอะมันจะมีตัวตาแมวที่ดูน้ำมันครับ
มองไม่เห็น
มามาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ เนี่ยมันมันจะอยู่ประมาณจุดแดงนะครับ
อ๋อ
ครับ
ใช้น้ำมันอะไรเติมอะคะ
อ๋ออันนี้เป็นน้ำมันไฮดรอลิกทั่วไปเลยครับ
มันเครื่อง
น้ำมันไฮดรอลิก
ไฮดรอลิก
ครับไปซื้อที่ร้านมีขายนะครับ
อ๋อ เติมที่ไหนคะ
นี่ครับจุดนี้เลย ในกรณีที่มันแห้งปกติถ้ามันไม่รั่วมันมันไม่แห้ง ถ้ามันไม่รั่วนะครับมันไม่แห้ง
เติมยังไง
ครับดู หมุนออกมาเลย นี่ครับ
วาล์วเดนน้ำนี่เป็นธรรมดา
เติมเลย ใช่ครับมันจะมีแล้วมีวาล์วเดนน้ำ ถ้าเราใช้ไปนานๆเนาะ อ่ามีมีความชื้นใช่เราจะต้องเดนน้ำทิ้ง ฝั่งนี้ครับเนี่ย เป็นวาล์วเปิดเฉยๆวาล์วปิดเปิดครับ เปิดลมก็จะดันออกน้ำก็จะออก
ในกรณีแบบไหนต้องทำ
อ๋อใช้งาน ก็ก็ควรได้อาทิตย์หนึ่งก็ได้ครับ ต้องประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ปล่อยทิ้ง ปล่อยน้ำทิ้งมันจะมีน้ำน้ำอยู่ในถัง ครับ ในส่วนของตัว ตัวเครื่องนี้อันนี้ก็แค่ล้างทำความสะอาด แล้วทำให้มันแห้งแค่นั้นเอง
สรุปการใช้เทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะของวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปรรูปผลผลิตเกษตรบ้านเหนือรวมน้ำใจ ตำบลปากน้ำ สวรรคโลก จากข้อมูลการทดลองใช้เทคโนโลยีมาช่วยในกระบวนการผลิต ทำให้สามารถเพิ่มผลิตภาพได้ และช่วยลดต้นทุนในการผลิต ซึ่งการประเมินมูลค่าจากการเพิ่มผลิตภาพ จะคำนวณจากค่าแรงงานทางตรง โดยประมาณที่ สามร้อยหกสิบ บาทต่อวัน หรือคิดเป็น สี่สิบห้า บาทต่อชั่วโมง และข้อมูลการผลิตที่ใช้เวลาในการผลิตลดลงจากเดิม โดยประมาณการผลิตต่อรอบที่ สิบ กิโลกรัม มีเวลาการผลิตของกระบวนการปอกเปลือกกระเทียมลดลง โดยคิดที่การผลิต สาม รอบต่อสัปดาห์ จึงทำให้มีมูลค่าเพิ่ม หรือลดต้นทุนการผลิตเฉพาะในส่วนของกระบวนการปอกเปลือกกระเทียม เท่ากับ สองห หมื่นหนึ่งพันหกสิบ บาทต่อปี โดยมีต้นทุนพลังงาน เนื่องจากการใช้กำลังไฟฟ้าสำหรับการขับเคลื่อนเครื่องประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อปี ทำให้มูลค่าจากการเพิ่มผลิตภาพเท่ากับ สองหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อปี ซึ่งหากทางสถานประกอบการใช้งานเครื่องปอกเปลือกกระเทียม จะทำให้สามารถเพิ่มผลิตภาพและช่วยลดต้นทุนในการผลิตได้ขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สอง พิษณุโลก กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม